ยอดวิถีแห่งปีศาจ บทที่ 284 การทำลายล้างที่ถูกกำหนดไว้แล้ว 14 หุบเหวมารหรือลู่เซิงจ้องมองเสือดาวอสรพิษน้ำลายไหลย้อยจากมุมปากหยดใส่พื้นตลอดเวลาน้ำลายที่มีฤทธิ์กัดกร่อนเป็นกรดรุนแรงกัดกร่อนพื้นดินเป็นรูมากมาย มนุษย์มารที่ถูกความปรารถนากลืนกินเรอะเสือดาวอสรพิษส่ายศีรษะขนาดยักษ์ย้ายพลางพิจารณาสัตว์ประหลาดตรงหน้า ถูกต้องลู่เซิงณเวลานี้เป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดในสายของเขา ร่างสูง6มีกว่ากรอกเกล็ดที่มีขนกับหนามกลับด้านทั่วร่างหนามกระดูกแถวหนึ่งด้านหลังปากที่ฉีกถึงสิ่งมีชีวิตใดๆได้เหมือนกับมังกรขนาดร่างกายแบบนี้ไม่ได้จะเจอในพวกมารได้บ่อย มาเป็นข้ารับใช้ของข้าบุกทะลวงโจมตีข้าศึกแทนข้าให้โลกมนุษย์ตกอยู่ในลมหนาวฝนโลหิตไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีกว่าหรอกหรืออาหารที่กินได้ในโลกมนุษย์มีมากมายเหลือคณนามากพอจะให้เจ้ากินจนอิ่มหนำไม่จำเป็นต้องกินพวกเดียวกันที่นี่เสือดาวอสรพิษสัมผัสความแข็งแกร่งของลู่เซิงได้แม้อีกฝ่ายจะมีแก่นมารไม่มากอย่างมากสุดก็มีแค่1 ใน 5ส่วนของเขาแต่ว่ากลิ่นอายพิเศษที่แผ่ซานออกจากในร่างอีกฝ่ายกลับทำให้เขาสนใจ นั่นคล้ายเป็นกลิ่นอายพลังของระดับราชามารถึงขั้นเป็นไปได้ว่าจะเป็นเจ้าแห่งมาร พวกเดียวกันหรือลู่เซิงเดินเข้าใกล้อีกฝ่ายทีละก้าวก้าว ฟ้าว ทันใดนั้นเขาก็สะบัดหางใส่เสือดาวอสรพิษ ตูม พละกำลังอันมหาศาลระเบิดอย่างกึกก้องระหว่างทั้งสองหากยักย้ายของลู่เซิงฟาดใส่สองแขนของเสือดาวอสรพิษอย่างหนักหน่วงจุดแสงสีดำที่เหี้ยมหาญกระจายออกมาจากการปะทะกันระหว่างปราณมารและปราณมารนั่นเป็นสะเก็ดไฟเล็กๆที่กระเด็นออกมาเพราะแก่นมารถูกพละกำลังอันเหลือล้นเสียดสีและพุ่งกระแทก ใบหน้าของเสือดาวอสรพิษที่ฝืนจับหางเซิ่งไว้ได้แปรเปลี่ยนไปเล็กน้อยอีกฝ่ายมีพละกำลังมากเกินไปแทบเทียบเท่าเขาแล้วถ้ารับมืออย่างประมาทเป็นไปได้ถึงขีดสุดว่าจะได้รับบาดเจ็บ ในเมื่อไม่ยอมสยบเช่นนั้นก็จะจัดการเจ้าให้สยบเอง ร่างกายอันมหึมาของเขาพุ่งเข้าไประดมมือเท้าใส่ลู่เซิง มฤตยูตัดเท้า เสียงหนึ่งดังกึกก้องกัมปนาท มือเท้าหลายสิบคู่บนร่างเสือดาวอสรพิษยิงกรงเล็บลวงตากึ่งโปร่งแสงออกไปสายหนึ่งพร้อมกันกรงเล็บจำนวนมากกระจายแน่นขนาดพุ่งเข้าหาลู่เซิงเหมือนตะขาบ นี่คือกระบวนท่าต่อสู้อันเหี้ยมหาญที่เหมาะกับตนเองมากที่สุดซึ่งเขาสรุปออกมาได้จากการอาละวาดในโลกมันมามากกว่าพันปี กรงเล็บลวงตามากมายนี้มีความสามารถแตกต่างกันไปบ้างก็มีผลทำให้เลือดไหลจากการติดเชื้อบ้างก็มีผลพิษธาตุร้อนที่ยากทนทานบ้างก็มีผลพิษธาตุเย็นยังมีผลสร้างภาพลวงตาคอยรบกวน ผลด้านลบหลากหลายรูปแบบทั้งหมดสามารถหาเจอได้ที่นี่ มฤตยูตัดเท้าไม่เพียงมีพละกำลังความเร็วและการโจมตีทางกายภาพที่แข็งแกร่งถึงขีดสุดเท่านั้นยังมีความสามารถด้านลบมากมายไว้คอยค้นหาจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ด้วย สามารถโจมตีป้องกันและหยั่งเชิงนี่เป็นกระบวนท่าที่เสือดาวอสรพิษภาคภูมิใจที่สุด ลู่เซิ่งก้าวไปด้านหน้าหนึ่งก้าวบุกเข้าใส่โดยไม่ถอยเขายกแขนสองข้างขึ้นพร้อมกับกระพือปีกด้านหลังอย่างบ้าคลั่งพัดกระแสปราณมารจำนวนมากไปด้านหลังเพื่อสร้างแรงผลักที่รุนแรงกว่าเดิมให้ตนเอง ตูม เพิ่งจะสัมผัสกันเกราะผิวบนสองแขนของลู่เซิ่งก็แหลกสลายเลือดซึมออกมาเป็นจุดๆพื้นบริเวณใหญ่ข้างใต้เขาระเบิดออกบนผนังถ้ำที่อยู่ด้านหลังปรากฏรอยหลายสิบรอยเพราะโจมตีไม่โดน ฮ่าฮ่าเสือดาวอสรหัวเราะล้อลั่นแขนหลายสิบข้างของเขาสับเฉือนแขนของลู่เซิ่งไปมาคล้ายกับเลื่อย ฉัว เสียงเสียดสีระคายหูดังมาต่อเนื่อง สองแขนกับสองขาของลู่เซิ่งปรากฏวงกลมสีแดงเข้มวงหนึ่งนั่นเป็นผลด้านลบแต่ละอย่างที่มฤตยูตัดขามอบให้คู่ต่อสู้ สิ่งที่เขาโดนไปคือถ้อยคำแห่งความพิการที่ยุ่งยากที่สุด สามารถลดความเร็วแขนขาและความคล่องแคล่วของคู่ต่อสู้ได้มากถึงขีดสุด ลู่เซิ่งรับมือไม่ทันถูกฟันจนต้องถอยหลังติดต่อกันแต่แทนที่จะลนลานเขากลับดีใจเขาไม่กลัวใครในการต่อสู้ระยะประชิดที่มีระยะใกล้ขนาดนี้ สองขาขยายใหญ่อย่างรุนแรงในพริบตาเขาเตะออกด้วยสภาพอย่างโชติช่วง พละกำลังในสภาพอย่างโชติช่วงที่แข็งแกร่งกว่าร่างหลากหลายเท่ากระแทกใส่เอวของเสือดาวอสรพิษอย่างกึกก้องดังดาวตก ตูม โดนถ้อยคำแห่งความพิการไปแล้วยังเร็วขนาดนี้อีกเสือดาวอสรพิษอุทานต่อให้ถูกเตะใส่จนเกราะแตกความเสียหายระดับนี้สามารถฟื้นฟูได้ในกี่อึดใจ สองฝ่ายต่อสู้กันอย่างดุเดือดในถ้ำที่เล็กแคบ ไม่ว่าจะเป็นเสือดาวอสรพิษหรือลู่เซิ่งต่างก็ตกตะลึงในความเร็วและพละกำลังของอีกฝ่ายลู่เซิ่งไม่เจอคู่ต่อสู้ที่ได้ความมานานเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นใครเมื่ออยู่ต่อหน้าเขาก็ได้แต่ฝืนรับได้ไม่กี่กระบวนท่าหลังจากการต่อสู้กับหงไปในครั้งนั้นเขาก็ไม่เคยระเบิดพลังทั้งหมดของตัวเองโดยสมบูรณ์อีกเลย ทว่าในครั้งนี้หมัดต่อหมัดฝ่ามือต่อฝ่ามือสองฝ่ายมีพละกำลังมากมายและน่าสะพรึงกลัวบนร่างเสือดาวอสรพิษยังมีความสามารถการฟื้นฟูด้วยความเร็วสูงที่แข็งแกร่งถึงขีดสุดด้วย เปรี้ยง ลู่เซิ่งปะทะฝ่ามือกับมือเท้าจากด้านข้างตรงๆเกราะเกล็ดของเขาค่อยๆปรากฏรอยแตกส่วนเกราะของเสือดาวอสรพิษระเบิดแหลกในพริบตาเผยให้เห็นเนื้อหนังสีขาวโพลนข้างใต้ ทว่าต่อจากนั้นใช้เวลาแค่สองลมหายใจก็ฟื้นฟูเกราะที่เพิ่งแตกกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้ว ไม่มีกระบวนท่าไม่มีวิชาลับอาศัยแค่กายเนื้อต่อสู้กันตามสัญชาตญาณ ซูม ดวงตาบนปีกสองข้างของลู่เซิ่งยิงสนามพลังจิตไร้รูปร่างสองสายออกมาสนามพลังโดนตัวเสือดาวอสรพิษเหมือนกับลำแสง ไร้ความหมายของแบบนี้ไร้ความหมายเสือดาวอสรพิษหัวเราะร่าเขาอาละวาดในหุบเหวมารมาหลายปีมารแต่ละชนิดที่ดูดซาบแม้ไม่ถึงหมื่นก็มีถึง 8,000 หนำซ้ำผู้ที่ถูกเขาคัดเลือกดูดซาบล้วนไม่ใช่มารชั้นต่ำบนตัวมันเหล่านี้จะมากจะน้อยก็มีพิษร้ายและความสามารถด้านลบที่รุนแรงถึงขีดสุดหลากหลาย แค่สนามพลังรบกวนจิตใจเล็กๆคิดจะก่อให้เกิดประสิทธิผลกับเขาหน้าขำโดยแท้ เขาอาศัยช่องว่างนี้ใช้มือเท้าคว้าปีกลู่เซิงไว้แล้วจับฟาดอย่างรุนแรง ตูม ร่างของลู่เซิงถูกฟาดจมเข้าไปในผนังด้านข้างเหมือนกับกระสุนปืนใหญ่ ต่อให้ผนังของที่นี่จะปนเปื้อนปราณมารจนแข็งแกร่งสุดเปรียบปานแต่ก็ยังคงรับการโจมตีที่ดูร้ายแบบนี้ไม่ได้มันระเบิดเป็นหลุมใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลาง10 กว่าหมี่ในพริบตา หนามเงาพิษเสือดาวสอนพิษเลื้อยเข้าไปข้าจะไม่ให้เจ้าตายเจ้าเป็นของชั้นเลิศที่หาได้ยากน้ำเสียงของเขาเย็นเยียบจุดแสงสีดำนับไม่ถ้วนรวมตัวด้านหน้าแล้วรวมกันกลายเป็นหนามแหลมเรียวยาวแท่งหนึ่ง ฟิว หนามแหลมหายไปอย่างฉับพลันก่อนจะโผล่ขึ้นด้านหน้าหว่างคิ้วลู่เซิงและทิ่มแทงลงด้านล่าง เครง ลู่เซิงยื่นมือมาคีบหนามแหลมที่โผล่ขึ้นมาในพริบตาเมื่อครู่นี้ตาข่ายโลหิตรอบๆร่างกายเขาถูกทะลวงเยื่อดำโดนเจาะเกิดระลอกคลื่นกึ่งโปร่งแสงกระเพื่อมขึ้นหลายระลอก ก่อนจะถึงเวลานี้ความรู้สึกถึงวิกฤตการณ์อันเล็กน้อยค่อยเตือนเขา เจ้าแข็งแกร่งมากลู่เซิงบีบหนามเงาพิษเบาๆจนแหลกแล้วสลัดร่างลงมาจากผนังพร้อมกับกลืนเลือดในปากกลับไป แต่ว่าข้าแข็งแกร่งกว่า ตูม เกิดเสียงดังอึงอนควันสีดำนับไม่ถ้วนระเบิดขึ้นจากทั่วร่างเขาจากนั้นร่างก็ขยายขึ้นจากสูง6 หมี่ไปถึง10 กว่าหมี่ในทันที ร่างกายมโหฬารที่ยิ่งใหญ่หนักอึ้งถึงขั้นอ้วนชูอยู่บ้างยกขวาที่บวมพองแล้วก้าวไปด้านหน้า ตูม อากาศพื้นและปราณมารระเบิดคลื่นกระแทกออกมาหลายระลอก สภาพอย่างโชติช่วงตายเปลวไฟสีดำอมม่วงนับไม่ถ้วนทะลักออกมาจากทั่วร่างลู่เซิงควันพิษหนาแน่นลอยออกมาด้านหลังร่างกายขนาด10 หมีพุ่งเข้าใส่เสือดาวอสรพิษ เงามันตัดขาดนี่คือร่างจริงของเจ้าหรือยอดเยี่ยมมาก55เสือดาวอสรพิษกู่ร้องร่างกายเริ่มขยายใหญ่จนถึง20 หมีในพริบตาเหมือนกับลูกหนังเป่าลมแทบจะสูงถึงยอดถ้ำมองแต่ไกลเหมือนกับตะขาบระดับสุดยอดที่มหึมายิ่งกว่าลู่เซิง เขาสะบัดหางออกไปโดนฝ่าเท้าของลู่เซิงที่เหยียบลงมา สัตว์ยักษ์ย้ายมโหฬารสองตัวที่เหมือนภูเขาลูกย่อมย่อมปะทะกันเสียงดังกึกก้องถ้ำเริ่มสั่นไหวผนังแตกร้าวหินก้อนยักษ์ย้ายนับไม่ถ้วนถูกกระแทกกระจายไปทั่วเหมือนกับลูกแก้ว ทว่าควันพิษกับไฟมารจำนวนมากกว่าเดิมพรั่งพรูออกไปจากประตูผนึกทั้งบนและล่างกลายเป็นเสาเพลิงสีดำอมม่วงหลายต้น แท่นบูชาของราชาเงามืด แผ่นดินสั่นไหวกรวดหินดินทรายนับไม่ถ้วนร่วงตกลงมาจากรอบๆทำ เอาสู้กันอีกแล้วจำได้ว่าแท่นบูชาข้างใต้ไม่มีการเคลื่อนไหวมานานแล้วคล้ายจะถูกมารโบราณสองตัวนั้นดูดซับแก่นมารไปทำให้ราชามารหลายตนหลับลึกตอนนี้เหตุใดจึงอึกทึกขนาดนี้ ราชาเงามืดสงสัยจริงๆแล้วเขาคาดหวังว่าผนึกด้านล่างจะถูกทำลายในการต่อสู้ที่ดุเดือดเช่นนี้ ผนึกทั้งหมดเชื่อมต่อกันหากอันใดอันหนึ่งถูกทำลายที่เหลือจะอ่อนแอลงไปด้วยเพราะการเชื่อมต่อกันนั้น ฟูม ในตอนนี้เองเสาเพลิงสีดำอมม่วงต้นหนึ่งพวยพุ่งออกมาจากประตูผนึกด้านล่างอย่างฉับพลัน เสาเพลิงที่มีพิษรุนแรงกับพลังกัดกร่อนฉีกพื้นดินให้ขยายออกอย่างต่อเนื่องควันพิษอันน่าสะพรึงกลัวถึงขั้นแม้แต่มารก็รับไม่ไหวมารที่อ่อนแอในซอกหลืบกลายเป็นน้ำหนองถึงขั้นที่หลบหนีไม่ทัน สู้กันแล้วกลิ่นอายนี้เป็นมารโบราณแน่นอนฮ่าฮ่าฆ่ากันเลยยิ่งผนึกที่แข็งแกร่งเสียหายมากเท่าไหร่เขาลิงโลดหลังจากรอมานาน ในที่สุดโอกาสหลุดจากการจองจำก็จะมาถึงแล้ว เรือนสุดประจิม ทุกท่านวันนี้พวกเรามาอยู่กันพร้อมหน้าทั้งได้ดื่มสุราและพูดคุยอย่างสนุกสนานเป็นเรื่องที่หาได้ยากจริงๆเพื่อเพิ่มความคึกคักผู้แซ่เจ้าได้หาพลุประหลาดบางส่วนมาจากดินแดนตะวันออกไกล หวังว่าทุกท่านจะชอบเจ้าจื้อนั่งบนที่นั่งประธานด้านล่างเป็นเจ้าสำนัก19คนในนี้มีหลายคนที่อยู่ในระดับ3ขั้นบนเหมือนกัน มีระดับ3ขั้นกลางกับ3ขั้นล่างมากที่สุดแต่ว่าเจ้าสำนักแตกต่างจากสมาชิกสำนัก เจ้าสำนักที่อยู่ที่นี่อย่างต่ำสุดล้วนเป็นระดับอสรพิษ พวกเขาเป็นผู้ถืออาวุธที่มีสิทธิ์ใช้งานอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสำนัก ดังนั้นต่อให้แต่ละสำนักจะแข็งแกร่งอ่อนแอแตกต่างกันแต่เจ้าสำนักได้รับการปฏิบัติไม่ต่างกันมากนัก ผู้ครองเรือนสุดประจิมเกรงใจแล้วถ้าหากบอกว่างานชุมนุมเป็นงานการประชุมที่ใหญ่ที่สุดของร้อยเส้นสายและเป็นโอกาสที่พวกเราร้อยเส้นสายจะได้ปรึกษาถึงการพัฒนาในอนาคตอย่างนั้นงานชุมนุมย่อยนี้ก็เป็นการประชุมระดับสูงสุดที่พวกเรา19สำนักจะได้กำหนดรูปแบบและความมั่นคงของเมืองทั้ง9ผู้ครองเรือนสุดประจิมอาสารภารกิจนี้เพื่อสร้างขวัญกำลังใจถือเป็นแบบอย่างที่พวกเราควรเอาอย่าง เจ้าสำนักระดับ3ขั้นกลางคนหนึ่งลุกขึ้นกล่าวด้วยรอยยิ้ม ถูกต้องสำนักส่วนใหญ่ล้วนเอาแต่ฝึกฝนไม่ถามไถ่เรื่องทางโลก อย่างไรเรื่องยุ่งยากแบบนี้ก็ทำให้การฝึกฝนเสียเวลาคนส่วนใหญ่ไม่อยากเสนอตัวรับหน้าที่นี้ ส่วนคนที่เสนอตัวก็มีความสามารถแต่กลับไร้บารมีเหลือแค่ผู้ครองเรือนสุดประจิมคนเดียว เจ้าสำนักอีกคนหนึ่งพยักหน้าเห็นด้วยเขาแตกต่างจากคนก่อนหน้าไม่ใช่คนฝ่ายเดียวกับเรือนสุดประจิมเพียงแค่ยึดหลักความเป็นจริงเท่านั้น ทุกคนพากันกล่าววาจาแต่ก็แสดงออกถึงลำดับอย่างชัดเจน น้อยครั้งจะมีการพูดแทรกตัดบทและไม่มีคนกล่าววาจาไร้สาระ เจ้าสำนักในร้อยเส้นสายล้วนทราบความแตกต่างระหว่างสำนักกับตระกูลขุนนางดี ดังนั้นส่วนใหญ่จึงเป็นผู้บำเพ็ญตนถึงเจ้าสำนักจำนวนน้อยสุดขีดจะมีอำนาจและความประรนถาทว่าก็ไหลไปตามคนส่วนใหญ่ไม่ได้พูดอะไรมาก บนที่นั่งสำนักมารกำเนิดลี่ซานจือมีสีหน้าหนักแน่นวางตัวน่านับถือ สำนักมารกำเนิดพลิกสถานการณ์ในครั้งเดียวจากใกล้จะโดนทำลายสำนักจนเหนือกว่าสำนักจำนวนไม่น้อยการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันอย่างกับละครนี้ทำให้เจ้าสำนักหลายคนที่อยู่รอบๆถามเขาถึงเรื่องของลู่เซิง คนที่เข้าใจเรื่องภายในอยู่บ้าง ต่างก็ทราบว่าสำนักมารกำเนิดพึ่งพาลู่เซิงจึงพลิกสถานการณ์ได้ และก่อนจะเข้าร่วมลู่เซิงยังเป็นแค่หัวหน้าพรรคหนึ่งในแดนเหนือถึงขั้นไม่รู้จักแม้กระทั่งร้อยเส้นสายในสภาพการแบบนี้หลังเข้าสำนักมารกำเนิดพลังของวิชาลับกลับไปถึงระดับกลางค่อนข้างสูงในเวลา 2-3 เดือนความเก่งกาจแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นคนที่คิดชิงตัวหรือมองเขาเป็นคู่ต่อสู้ที่มีการคุกคามต่างก็เข้าใกล้เพื่อสืบข้อมูล ลิ่วซานจือกลับหนักแน่นไม่หวั่นไหวมีแต่ตอนที่จำเป็นต้องพูดจริงๆค่อยกล่าวสักประโยคหนึ่ง
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ